สวัสดีทุกคน ตลกฝืด ลำดับที่ 15 เรื่อง องศาที่ร้อนแรงในห้องประชุม เมื่อวานนี้ค่ะคุณขา มีประชุมแผนงานใหญ่ค่ะคุณขา ทุกคนก็นั่งหน้าเครียดกันเชียว แต่เจนนี่แอบเห็นสายตาแปลกๆ ของพี่สมชายหัวหน้าฝ่ายการตลาด ที่จ้องมองน้องน้ำหวาน พนักงานใหม่แผนกบัญชี คือไม่ใช่จ้องธรรมดานะคะคุณขา จ้องแบบตาไม่กระพริบ แถมอมยิ้มมุมปากอีกต่างหาก แรกๆ เจนนี่ก็คิดว่า พี่สมชายคงกำลังชื่นชมความตั้งใจทำงานของน้องน้ำหวานที่นั่งจดโน้ตยิกๆ แต่พอประชุมไปได้ครึ่งทาง อากาศในห้องประชุมก็เริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆ จนเหงื่อซึมกันทุกคน เจนนี่ก็งงสิคะ แอร์เสียเหรอ แต่แล้วเจนนี่ก็ถึงบางอ้อ เมื่อน้องน้ำหวานเผลอก้มลงไปเก็บปากกาที่หล่นใต้โต๊ะ แล้วชุดเดรสคอลึกของเธอก็เปิดกว้าง เผยให้เห็น อือหือ คุณขา ขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะมากค่ะ เท่านั้นแหละค่ะคุณขา สายตาพี่สมชายที่เคยจ้องน้องน้ำหวานแบบปกติ ก็กลายเป็นจ้องแบบแทะโลมทันที แถมเหงื่อแตกผลักมากกว่าคนอื่นเป็นพิเศษอีกต่างหาก จนเจนนี่ต้องแอบกระซิบข้างหูพี่สมชายว่า พี่คะ แอร์เสีย หรือว่าพี่สมชายกำลังร้อนอะไรอยู่คะเนี่ย พี่สมชายสะดุ้งเฮือกหน้าแดงก่ำรีบแก้เก้อว่า โอ๊ย สงสัยอากาศมันจะร้อนจัดจริง ๆ นั่นแหละน้องเจนนี่ แต่เจนนี่รู้ค่ะว่า พี่สมชายไม่ได้ร้อนเพราะอากาศ แต่ร้อนเพราะของดีที่อยู่ตรงนั้นนั่นเอง <laughs> เป็นไงคะขำไหม อยากรู้จังเลยว่าที่ออฟฟิศของคุณมีเรื่องแซบๆแบบนี้บ้างไหมคะ <laughs> จบ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ใจจ้า